โอเคครับพี่ใหญ่ คือรูป background มันขึ้นมามันเป็นแบบนี้เนี่ย เราต้อง แนวคิดก็คือเราจะต้องเจาะตัวสีขาวตัวเนี้ยออกก่อนให้เป็น transparent ครับพี่ ให้เหลือแค่ตัวรูปข้างล่าง แล้วเราก็ซ้อน gradient ขึ้นมาครับพี่ แล้วค่อยไล่เฉดสีขึ้นมา ซึ่ง เดี๋ยวผมเจาะก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งสร้าง layer ใหม่ แล้วก็เจาะสีขาวออก ปึ๊บ ครับผมปิดอันล่างไปก่อนเลยไม่ได้ใช้นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมาให้มันอยู่ข้างล่าง layer บนที่เรา Copy ขึ้นมาครับพี่ เพื่อที่จะดึง gradient ซ้อนทับเข้าไปโดยที่มันไม่ทับรูปข้างหน้าฮะ เสร็จแล้ววิธีที่ดึงสีที่ใกล้เคียงเนี่ยก็คือผมจะดูสีประมาณตรงนี้ก่อนครับพี่ใหญ่ สีประมาณกลางๆ โซนที่เป็นรอยต่อเนี่ยฮะ โซนที่เป็นรอยต่อของภาพครับผม อันดับแรกคือสีรอยต่อของภาพ แล้วก็อันดับถัดมาคือสีสำรอง ที่ใช้ฮะ สีที่2 เพราะว่าเราจะต้องไล่ gradient เป็นสีขึ้นไปจากสว่างไปมืด ผมก็จะใช้สีที่ใกล้เคียงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือประมาณตรงนี้ แต่ทีนี้ ด้วยความที่ฟ้ามันยิ่งขึ้นไปสูงมันจะยิ่งมืดดังนั้น ผมจะเลยจะเลือกให้สีมันเข้มลงมาทางดำลงหน่อย ประมาณอย่างนี้ครับพี่ กะเอาคร่าวๆ เสร็จแล้วเราก็ดึง gradient ไปเลยครับ ลากขึ้น ลากให้ต่ำลงมานิดนึงแล้วก็ลากขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวนะ ผมเลือกผิดอัน gradient โอเค ไม่ครับไม่ gradient ลากขึ้นอย่างนี้ครับ พี่ลากขึ้นไปตรงๆ ฟึบ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ โอเค เลือกผิด ลากขึ้นไปตรงๆเลยครับพี่ ฟับ เนี่ยฮะ แล้วสีมันจะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสีที่เราลากขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยครับ แล้วรูปที่เราเจาะมันจะอยู่ข้างบน มันจะทับอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วทีนี้พอเราได้สีขึ้นมาอย่างเงี้ยครับพี่ใหญ่ เราก็ ใช้ Layer Mask ที่ layer บนนะฮะ ที่ layer รูปพระ เปิด Layer Mask ขึ้นมาแล้วก็ใช้ brush ปรับฟุ้งหน่อยครับผม ปรับฟุ้ง Hardness เป็น 0% เลยก็ได้ แล้วก็ขนาดก็เอา ที่พอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป เริ่ม brush จากตรงกลางเลยครับพี่ opacity ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 10% ค่อยๆค่อยๆเกลี่ยเขาออกตรงที่มันเป็นรอยขอบรอยตัดตรงนี้ฮะ ค่อยๆเกลี่ยออก แล้วก็ พอเกลี่ยตรงช่วงเนี้ย ตรงช่วงที่มันเกลี่ยยากเนี่ยออกแล้วก็ขยายบัตรออก แล้วก็เกลี่ยขอบตรงนี้ออกมาฮะ กะเอาคร่าวๆด้วยสายตาครับพี่ ปั๊บ ด้วยความใกล้เคียงก็จะประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วผมก็จะเปิด layer เปล่าขึ้นมา สร้าง layer เปล่าขึ้นมาอีกอันนึง แล้วก็ใช้ brush เหมือนกัน แล้วก็เลือกโทนสีที่ใกล้ๆกับตรงนี้ฮะ ใกล้ๆกัน เอามาเติมให้มันรู้สึกไม่ลอยโดดเกินไป เนี่ยครับ ค่อยๆระบายไปครับพี่ ใจเย็นๆ พอ รู้สึกว่าระบายมาแล้วมันรู้สึกว่าเนี่ย มันอยู่ตัวแล้ว ลองปิดตา layer ทีละ layer ดูฮะ เราก็จะเห็นว่า มันแสดงผลยังไง เนี่ยครับพี่ เหมือนตัวนี้ยังไม่หมดดีก็เอาให้หมด เก็บ detail ให้เรียบร้อยนิดนึง จะได้ดูเนียนตามากขึ้น ประมาณนี้เสร็จ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เช็ครายละเอียด ยอดองค์พระยังอยู่ ประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็ ที่ผมเพิ่มเติมให้พี่ก็คือผมไปหารูปดาวมานะครับ แล้วก็มาวางลงไป แล้วก็ลากไปวาง เดี๋ยวนะ รูปดาวไว้ข้างบนสุด ลากไปวาง ครับผม แล้วก็ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งฮะ กด Ctrl J ก็ได้ แล้วก็ Flip ด้านเขา Ctrl T แล้วก็ Flip เลือกมาต่อกัน ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ Merge ครับผม กด Shift ค้าง กด Ctrl E 2 layer จะ merge รวมกัน แล้วพี่ก็ Ctrl T ลงมาครับ ดึงลงมานิดนึง ดึงลงมาให้ดูแบบ กำลังสวย เสร็จแล้วก็เปลี่ยน Blending Mode เป็น เดี๋ยวนะ ขอผมเช็คก่อน ผมไม่แน่ใจว่าคราวที่แล้วผมใช้ Lighten หรือ Screen แต่โดยมากเขาจะใช้ Screen กัน เดี๋ยวลอง Lighten Lighten ดาวมันเด่นไป ผมว่าเอาเป็นสกรีนแล้วกัน แต่ผมไม่ต้องการสีน้ำเงินที่ติดออกมาในรูปดาว ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวดำก็กด Ctrl Shift U ครับพี่ แล้วก็ เพิ่มความเปรียบต่างของสีระหว่างขาวกับดำให้มากขึ้น เพราะว่า blending ที่เราใช้สกรีนเนี่ย สีขาวมันจะโชว์ แต่สีดำมันจะหาย ก็เลยผมจะใช้คำสั่ง level ก็คือ Ctrl L นะฮะ แล้วก็ปรับ ประมาณนี้ครับพี่ ก็จะได้เห็นเหมือนกับว่าท้องฟ้าส่วนสว่างอ่ะจะเห็นดาวน้อยอยู่แล้ว แล้วส่วนมืดขึ้นมาเราจะเห็นดาวเยอะขึ้น เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ คือธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้น แล้วผมก็จะใช้ Layer Mask เนี่ยในการเกลี่ยดาวข้างล่าง เหมือนเดิมครับพี่ เกลี่ยให้มันดูเนียนตามากขึ้นฮะ เพราะว่า ท้องฟ้าที่สว่างจะมองไม่เห็นดาวแน่นอนอยู่แล้ว คืออาจจะเห็นแต่อาจจะเห็นลางๆนั้นก็พยายามเกลี่ยออก ให้ดูให้มันไล่ระดับความสว่างของดาวขึ้นไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็เหมือนรวมไปเลย ครับผมเรียบร้อยครับพี่